คิวต่อไปเชิญค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ สวัสดีค่ะ เชิญนั่งจ้า นั่งเลยเนาะค่ะ เป็นหยังมาเนาะ เป็นอสมจ้า โอ้ย อันฮู้อยู่ดอกค่ะว่าเป็นอสมมาซะเต็มยศเลยเนาะ ชื่อหยังจ้า ชื่อจำปีจ้า ชื่อจำปี ชื่อเดียวกันกับคุณหมอเลย คุณหมอจำปีหอมจำปา อีฉันชื่ออสมจำปีบุญอบไทบ้านดอนลูกพญดิษจ้ะ โอ้ จำปีบุญอบเนาะค่ะ จำปีบุญอบ อาการเป็นจั่งใดเนาะจะได้มาหาหมอจ้ะ มาตรวจครรภ์ ตรวจครรภ์ เป็นมาโดนแล้วบ่ ตั้ง2 สัปดาห์นี่ละจ้ะ โอ้ ดีใจนำเด้อ โอ้ย เอาลงประวัติเบิ่งก่อนเด้อ ตรวจครรภ์ ตรวจเบื้องต้นแล้วก็ฝากครรภ์เลยเนาะจ้ะ คุณพ่อมานำบ่นี่ <laughs> บ่ได้มาค่ะ อัน พ่อของเด็กในท้องน่ะแหมค่ะ คุณหมอ ดิฉันบ่มีผัวบ่ทันมีลูก เอ้า บ่ได้ท้องจ้า แล้วคือมาตรวจครรภ์ซะนะ โอ้ยคุณหมอ อีฉันนี่บ่ได้ตั้งครรภ์บ่ได้มีผัวบ่ได้มีลูก เอ้า แต่ว่ามาตรวจครรภ์ในร่มผ้า โอ้ ครรภ์ในร่มผ้า จ้า โอ้ยก็ว่าทีแรกเนาะก็ว่ามีครรภ์เว้ย ไป เข้าห้อง ตรวจเลย เดี๋ยวค่ะคุณหมอ อัน บ่เข้าไปตรวจข้างในได้บ่ค่ะ บ่เข้าไปตรวจข้างในจั่งใดเครื่องมือเครื่องตรวจอยู่ข้างในห้องจ้า
ตรวจข้างนอกก็ได้ค่ะคุณหมอ
ไป อ๋อ บ่เข้าก็ตรวจได้อยู่ค่ะ เอา บ่อายคนบ่ค่ะคนไข้นั่งสับหลาบอยู่น่ะ โอ้ยประสาคนไข้บ่อยากอายดอกค่ะ เบิ่งดูนั่นมีฮอดกล้องวงจรปิดเด้ อุ๊ย กล้องวงจรปิดซั่นนี่ดิฉันบ่อายดอกค่ะคุณหมอ บ่อายอีหลีนี่ โอ้ยคุณหมอคืออยากอายเนาะ ซั่นเอาจั่งซี้คุณหมอปิดตาก่อนเด้อ นับเด้อ 1 2 3 เฮ้ย ตรวจครรภ์ แม่น คันในร่มผ้า คันในร่มผ้า ไปถืกอีหยังล่ะนั่น ไปแจกทรายอะเบทกับความโปะลูกน้ำยุงลายนะคะ ยุงมันกัดนี่แหม คัน คันคุณหมอ โอ้ยกะจั่งซั้นล่ะบ่ระมัดระวัง ยุงลายแฮ่งหลายได้ช่วงนี้นะ ระวังเป็นไข้เลือดออกเด้อ ซั้นกะ เอาคาลาไมน์ไปทา เอายาพาราไปกิน อุ้ย